ความจริงของความทุกข์ เราล้วนถูกหลอกให้เป็นทุกข์เปล่า ต้องติดคุกทางอารมณ์ฟรีกันตลอดชีวิตอย่างไร ทุกไปก็เท่านั้น เดี๋ยวตัวต้นเหตุก็ผ่านไป ไม่ต่างจากชาติก่อนๆที่คุณลืมไปหมดแล้ว ตั้งแต่เกิดมาเราทุกข์ไปเปล่าๆกี่ครั้ง จะน่าตกใจไหมถ้ารู้ว่าทุกครั้งของการเป็นทุกข์ คือการเป็นทุกข์ไปเปล่าๆสำหรับคนทั่วไป การเป็นทุกข์ไปเปล่าๆก็เช่นเป็นกังวลเครียดจุกอก นึกว่าผลจะออกมาแย่ แต่ในที่สุดก็ออกมาดี เสร็จแล้วได้หัวเราะขำตัวเอง ที่อุตส่าห์เครียดมาหลายวันหลายเดือนหรือบางทีหลายปี เครียดฟรีๆแทนที่จะใช้ชีวิตเสรีให้เป็นสุขกลับต้องเข้าคุกทางอารมณ์ไปเสีย แต่สำหรับพระอรหันต์ผู้รู้แจ้งแล้วว่ากายใจเป็นแค่เหยื่อล่อให้หลงยึดว่าเป็นเรา ไม่เคยมีตัวเราเกิดมา มีแต่กายใจเกิดตายตามกรรมเป็นครั้งครั้ง แล้วเรื่องราวใหญ่น้อยที่กระทบกระทั่งกายใจ ต่างก็เป็นแค่ลมๆแล้งๆที่ผ่านมาแล้วผ่านไป หลังเข้าถึงสัจธรรมเช่นนั้น เหล่าพระอรหันต์ท่านอุทานกันทั่วหน้าว่าที่ผ่านมากี่กับกี่กันกี่ภพกี่ชาติล้วนถูกหลอกให้เป็นทุกข์ไปเปล่าๆหาสาระหารางวัลให้กับการทนทุกข์ไม่ได้เลย เป็นทุกข์เรื่องไหนเกิดใหม่ก็ลืมเรื่องนั้นหมด หรือยังไม่ทันเกิดใหม่ บางทีก่อนตายก็ลืมเรื่องนั้นเสียสนิทแล้ว ถ้าว่าการจะพ้นจากทุกข์ไม่ใช่แค่คิดเล่นๆว่าเดี๋ยวมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป และไม่ใช่แค่การตกผลึกทางความคิดว่า กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวตน แบบนั้นผิวเผินเกินไป เพื่อจะพ้นจากทุกข์ได้จริง จิตของคุณต้องตั้งมั่นเป็นสมาธิ นิ่งว่างเบาสบาย หายห่วงได้เรื่อยๆเปลี่ยนจากโหมดคิดเอาเองเข้าโหมดรู้แจ้งตามจริงได้เป็นปกติ เห็นว่าณขณะนี้กำลังมีสิ่งใดเป็นเป้าล่อดึงดูดใจให้คิดให้ยึดให้ติด ไม่ว่าเป้าล่อนั้นเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ขอเพียงเกิดสติเห็นจิตออกอาการยึด และทำท่าจะพัวพันกับเรื่องนั้นๆยืดเยื้อ ก็นับว่าเห็นชนวนทุกข์เหมือนที่เหล่าพระอรหันต์ท่านเคยเห็นกันมาแล้ว ผลของการเห็นอาการยึด จิตจะฉลาดขึ้น และออกอาการคลายได้เอง ตอนจิตคลายจากอาการยึด คุณจะรู้สึกโล่งอกโล่งใจ เหมือนแหวกม่านป่ารกออกสู่ทุ่งกว้าง รู้สึกสะอาดกว่าตอนสกปรก รู้สึกแห้งสบายกว่าตอนเฉอะแฉะ รู้สึกสว่างแจ้งกว่าตอนมืดทึม สะสมปัญญาไปทีละครั้งทีละหน จนแจ่มกระจ่างว่าที่ผ่านมาพอถูกหลอกให้ยึด คุณทุกข์ไปเปล่าๆทุกครั้ง แท้ที่จริงเมื่อเกิดปัญหา ก็แค่แก้ปัญหาไปด้วยหน้านิ่งๆ ไม่เห็นจะต้องขมวดคิ้วเครียดไปกับปัญหา หรือเมื่อเกิดเหตุน่ากังวล ก็แค่รับรู้ว่าเรื่องที่กังวลยังมาไม่ถึง ตอนนี้เตรียมตัวรับมือไปก่อน ไม่เห็นต้องให้ใจมาแบกภาระหนักอึ้งล่วงหน้าเลย แค่เห็นอาการยึดเปล่าทุกเปล่าได้ คุณจะมองย้อนกลับไปพบความจริง คือที่ผ่านๆมาไม่เห็นต้องเป็นทุกข์ กี่เรื่องที่กระทบใจมาแล้ว ต่างก็ระเหยหายไปกับความว่างจนหมด แล้วเรื่องที่กำลังกระทบใจอยู่เดี๋ยวนี้ ก็กำลังจะระเหยหายกลายเป็นหนึ่งในความว่างไปในไม่นานด้วย